สวัสดีค่ะ ถ้าใครนะคะได้รู้จักกับผ้าฝ้ายทอมือที่เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลน รับรองเลยว่าคุณจะรู้เลยว่ามันเป็นผ้าที่มีความนิ่มทิ้งตัวนะคะ แต่ถ้าใครไม่รู้จักก็เดี๋ยวอธิบายให้ฟังเลยว่าผ้าฝ้ายทอมือเนี่ยนะคะ นอกจากจะมีความเป็นเอกลักษณ์เป็นความเป็นไทยของเราแล้วนะคะ ยังมีความสวยงดงามด้วยลายนะคะ แล้วคุณสมบัติของผ้าฝ้ายหมักโคลนก็คือว่ามันจะมีความนิ่มแล้วก็ทิ้งตัวมากๆเลยแล้วมันจะดีขนาดไหนถ้าเราเอาผ้าที่มันนิ่มทิ้งตัวเนี่ยมาตัดเป็นกระโปรงแบบนี้นะคะ เป็นกระโปรงแบบจีบรอบแล้วก็จีบทวิตนะคะ ซึ่ง ด้วยความที่มัน เบาทิ้งตัวเนี่ย เวลาที่เราใส่เป็นกระโปรงแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้ไม่พองนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะ และด้วยลวดลายของเขาเนี่ยมันสวย พอเอามาเป็นกระโปรงแล้วเนี่ยยิ่งดูสวยดูเด่นไปอีกนะคะวันนี้นะคะแม่ค้าเอาผ้าฝ้ายหมักโคลนมาแนะนำคุณนะคะ ซึ่งมีหลากหลายลายเลยนะคะ แล้วเราก็เอามาให้ดูตั้งแต่เอว 28 30 32 ไปจนถึงเอว 34 มาให้เลือกดูนะคะ ซึ่ง มันดีตรงที่ว่าความที่มันทิ้งตัวเนี่ยมันจะไม่ทำให้มันพองอย่างที่บอกนะคะ และเวลาเราใส่เราก็รู้สึกว่าใส่สบายคล่องตัวด้วยเห็นไหมคะ สบายแบบนี้นี่เองนะคะ คุณสมบัติของผ้า กระโปรงตัวนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนอย่างที่บอกนะคะ ส่วนด้านในเราจะไม่อัดผ้ากาวนะคะ หลายคนบอกว่าอ้าวไม่อัดผ้ากาวมันก็ดูไม่ดีสิ หรือว่าดูไม่คุ้มหรืออะไรเงี้ย คุณต้องบอกว่าการไม่อัดผ้ากาวข้อดีก็คือมันทำให้มันพลิ้วทิ้งตัว มันจะเหมาะกับกระโปรงแบบนี้นะคะ มันจะเหมาะ ถ้าเราอัดผ้ากาวมันจะทำให้ดูหนา ดังนั้นจะไม่มีการอัดผ้ากาวนะคะ ในกระโปรงรุ่นนี้ 2ก็คือตรงบริเวณเอวนี่นะคะเราจะใส่ขอบด้วยผ้าขิดนะคะ ซึ่ง มันจะทำให้ดูสวยมากนะคะ ผ้าขิดดูให้ดูเป็นไทยมากขึ้นไปอีกนะคะ แต่ก็ยังดูดีมีสไตล์อยู่ใช่ไหมคะ นี่เห็นไหมคะ บริเวณนี้จะเป็นผ้าขิดนะคะ ก็มีหลากหลายสีเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะทำให้อย่างเช่นตัวนี้ สีน้ำตาลก็จะแต่งขิดด้วยสีน้ำตาลนะคะ นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะเอาตัวอย่างแต่ละตัวให้ดูก่อนนะคะ แล้วค่อยไปดูที่ภาพสไลด์นะคะ เห็นไหมสีนี้ก็สวยมากนะคะ สีสด หรือจะชอบแบบเรียบๆหรูๆก็สีนี้ค่ะ สีน้ำตาลนะคะ หรือจะชอบแบบม่วงๆอย่างนี้เห็นไหม ก็สวยนะคะ สีม่วง สวยเหมือนกันนะคะ หรือจะเป็นผืนนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ แต่เรามีมาหลายตัวเลยก็ว่าได้นะคะ เรามีทั้งจีบรอบแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นจีบรอบนะคะ หรือจะเป็นจีบทวิตแบบนี้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ลายเรามีไม่เยอะนะคะ เช่นสีม่วงอาจจะมีแค่ตัวเดียว หรืออาจจะมี2ตัวแล้วแต่นะคะ ดังนั้น ถ้าใครชอบรีบจองเลยค่ะ รีบจองเลยนะคะ เอาบอกราคากันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันการนะคะ บอกราคาเลย ราคานะคะ ย่อมเยามากๆเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,190 ส่งให้ฟรีแบบ EMS และ Kerry นะคะ ถ้าต้องการเก็บเงินปลายทางก็บวกอีก50 บาทนะคะ ราคารุ่นนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ อาจจะไม่มีมาแล้วนะคะ อาจจะแพงกว่านี้อีกต่อไปนะคะ ถ้ามีความต้องการเยอะๆไม่ใช่แม่ค้าขึ้นเองนะคะ มันเป็น ชาวบ้านที่เขารวมตัวกันทอผ้าทออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มันเป็นเรื่องของความต้องการที่มันเยอะขึ้นเนาะโอเค พูดมากเกินไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็ติดตามดูได้ แล้วก็ติดต่อทางช่องทางข้างล่างนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะดูเพิ่มเติมหรืออยากจะสอบถามอะไรนะคะ ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็คงจะลาไปเพียงเท่านี้นะคะ กับกระโปรงสวยๆแบบนี้นะคะ อย่าช้านะคะ เพราะว่าถ้าช้าคุณจะพลาด บอกเลยว่าคุณจะพลาดหนักมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ